งานของนี่ครับแม่ โคตรบอลครับซุปตาจางฮั่ว มาครับมาเจอมาดามดิบครับตอนนี้คนที่สอง มาดามดิบครับแมตช์แรกเสมอ โอ้โหจากนี้ถือว่าถ้ามาดามดิบแพ้ก็ยังไม่ตกรอบครับไปวัดกับ ทางฝั่งของ นี่ครับโอ้โห ไปวัดกับจีไขว้นี่ครับทางฝั่งของมาดามดิบ เชิญครับ ครับผม ขอแค่แรงข่าวสารเลยครับแม่สาวสารสารคอแห้งแล้วน้ำเปล่าครับโอ้โห โอ้โหเกมกับน้ำเปล่าเลยเรียกว่า เอาครับจังหวะนี้แล้วก็ ฟาว มีการดึงกันตรงนี้ครับแม่
มาเล่นขาอ่อนว่ะมาเล่น
ดูครับดึง ฟาว
ไอ้แล้วดึง โอ้ย
ขายน้ำที่ไม่ดีมันก็ต้องตัวน้ำแข็งนะ
เท่าแล้วก็ออกมาเด้อไอ้เด้อจะไปหาดึงเขาเด้
ก็ต้องแช่เย็นนะ ครับทีที่นาทีครับ ดูครับโคตรบอล วิ่งเข้าไปแล้วก็ ใส่ขวา
เอ้
ใส่ขวาโอ้โห
ย
ติดบล็อกครับยังไม่ได้ไปถึงกลางครับสำหรับ ของทีมงานของโคตรบอล มาครับเดินต่อครับมาใหม่ จังหวะนี้ครับแม่เดินต่อครับไปต่อทางซ้าย มาครับดูครับโคตรบอลโยกขวาแล้วก็ไม่ผ่านไปแล้วก็จาพนมไปแล้วจ้าจังหวะนี้มาแถวสองแล้วก็จะบังโยกมาซ้ายแล้วก็โอ้โห เกือบไปแล้วไม่สู้แม่ มาดามตีบอกได้สู้ด้วย ครับมาดูครับโคตรบอลครับ ทีมเรื่องหมายเลข10บอลเบน มาครับดูกันที่เกมครับ บอลเพื่อขยับรับบอลหน่อยก็สำหรับทางฝั่งของโคตรบอล ครับแทงกลางมาแล้วจังหวะนี้ยังไงครับแม่คืนกลับมาได้ไหม ครับแม่ดูครับเป็นจับเวลาครับโคตรบอลครับแม่ลูกเกมดีกว่า ครับไปที่บางต้น ครับบางต้นโยกขวาแล้วก็มาแถวสองก็ แรงออกหลังไปโอ้โหลูกบอลเพิ่งออกนอกสนามครั้งแรก ครับแม่ทีมงาน เราเป็นลูกบอลตรงนี้ ให้ แป๊บนึงครับมาแล้วมาแล้วไม่ต้องเล็ก มานี่เลยพี่เหยียบไว้ให้ มานี่ พี่เหยียบไว้ก่อน เมื่อยด้วยครับตั้งแต่จากมือเข้ามาครับบางต้นไม่ใช่ ครับป่าชั้นสองมาปิดบล็อกครับ มาครับตอนนี้เราเป็นบอลตั้งเตะครับ จากมือมายกยาวๆมาระวังกันด้วยโอ้ย เกือบไม่ได้ครับตรงนี้ที ครับตอนนี้ครับมาใหม่ครับจังหวะนี้ เดินต่อไปครับไม่มีเหตุเป็นไปต่อพยายามไม่ผ่านดำตอนนี้แม่บอลออกข้างครับเป็นบอลที่เข้ามาจากเส้นข้าง มาครับเดินต่อครับมาใหม่ครับตอนนี้ครับโยกไปทางขวาครับเกม มาที่บางต้นจังหวะนี้ไม่ผ่านบางทีเชียร์แล้วบางทีแม่จังหวะนี้ไม่ได้ครับแม่หาครับทีนี้สูสีกัน โอ้ในสายนี้ถือว่าคู่ออกเด็ดเลยครับแม่สำหรับในสายที่ดีครับ เพื่อร่วมสายแล้วก็มีทีมให้ แล้วก็ทางฝั่งของครับแม่ ไทยเทรนเนอร์ มาครับแทงซ้ายมาแล้วก็ตอนนี้ครับโยกทางขวาครับมาใหม่ตอนนี้ครับสำหรับมาเลน ไม่ผ่านเจ้ามาครับจังหวะเดินต่อแล้วก็ใส่ขวาครับแม่เกือบไปตอนนี้ครับเข้ามือผู้รักษาประตูครับไทย มาครับดูครับเกมของเกมครับตอนนี้ครับ มาครับไปต่อครับตรงนี้ครับ จ่ายบอลแล้วออกข้างไปครับตรงนี้ครับ เป็นบอลที่เข้ามาจากเส้นข้างครับสำหรับ ทางฝั่งของ มาครับมาใหม่ในวันนี้ครับโยกซ้ายแล้วก็ทีมงานออกข้างไปครับทางด้านที่ดีก็ว่า ไม่ทันใครแล้วนี่ครับบอลออกข้างเองครับ ยกยาวๆมาไม่ผ่านดำมาที่เจ้าที ครับดูครับแม่ ดูนี้ถือว่าสูสีครับ มาที่สตาร์ทแทงข้างแล้วตอนนี้ยังไงครับแม่อดัม ครับพยายามไปทางขวาเบียดแย่งกันดูแล้วก็แม่เทิร์นมาก็บอลออกข้าง โอ้โหนี่ครับในสายนี้ นี่ครับเจ้าป้อมครับ ครับแม่ได้เจ้าทีก็บอลออกข้าง ครับเป็นบอลที่เข้ามาใหม่ครับสำหรับทางฝั่งของทีมงานของโคตรบอลครับ มาครับโคตรบอลไหลมาแล้วป่าเสาสองมาไม่ผ่านตรงกลางครับโอกาสนี่ครับจาพนม ครับจ่าพนมครับนี่ครับช้างอยู่ไหน มาครับขยับมาจังหวะนี้บางทีตกหนึ่งตกสองไม่ผ่านโตกลับมาแล้วต้น3-2ยังไงบิดเข้าซ้ายแล้วก็ยังไงจังหวะนี้ครับแม่ครับไปต่อตรงนี้ก็บอลออกข้างครับเป็นบอลที่เข้ามา ครับจากเส้นข้างตรงนี้ครับสำหรับทางฝั่งของทีมงานของ นี่ครับแม่โคตรบอลครับแม่ซุปตาเชียงราย ครับซุปตาจางฮั่ว โอ้โหดูล่าสุดผู้สินเรานี่บอกอาจารย์นัทนี่เมื่อเหลือเกินนั่งแล้วโอ้โห อาจารย์นัทที่บอกนั่งเปล่าดีกว่าโอ้โหดีนะมีกำแพง ถ้าไม่มีกำแพงเนี่ยอาจารย์นัทล้มไปแล้ว โอ้โหยืนพิงกำแพงเจออาจารย์นัท ยกยาวมาจังหวะนี้ครับระวังด้วยแล้วใส่ซ้ายโอ้โห โคตรบอลได้ชนะแบบนี้เข้ารอบไปนะบอกก่อนนะ โคตรบอลชนะแบบนี้เข้ารอบทันทีครับ เอาครับแต่สำหรับโคตรบอลครับ ถ้าชนะแบบนี้เข้ารอบไม่รู้เป็นอันดับหนึ่งอันดับสองแต่เข้ารอบแน่นอนครับโคตรบอลถ้าชนะแบบนี้ตาเสาสองย้อนหลังนิดนึงยังไงไหลทางขวาแล้วก็ใส่ขวาโอ้โหสุดยอด โอ้โหบังตา โอ้ล้มยังรับได้ เหลือเชื่อ ยกมายังไงจังหวะนี้กระต้นโยกซ้ายคืนกลับมาไม่ผ่านสักทีและโต้กลับมาจังหวะนี้ครับยังไงครับแต่มาดิไม่ออกไม่ออกไม่ออกแล้วก็ ไม่ทันมากันเดินต่อโต้กลับมาตอนนี้ก็สำหรับทางฝั่งของโคตรบอลโยกมาทางซ้ายและตัดโค้งแม่ ออกรับไป มาครับตอนนี้ครับไปเดินต่อเดินต่อครับขยับมาโต้กลับมามาใหม่ครับสการยกกลับมาที่บางที ครับบางทีตกมาทางขวา แล้วก็ใส่ขวา เจ้าป้อมครับ นี่ครับแม่เจ้าป้อมเจ้าเจมส์เซนเตอร์แบ็ก สองตัวของทางฝั่งของทีมงานกระดำดิ่ง มาครับเดินต่อครับมาใหม่โยกมาทางซ้ายเปิดวันทูมาแล้วคืนกลับมาแล้วใส่ขวาโอ้โห ยังไม่ผ่านบางตาบางตาแม่บางมาทศ มาที่ก็ไปต่อแล้วโต้กลับมาใหม่ยกหนึ่งยกสองมาทางซ้ายเบิ้ลคืนกลับมายังไงแล้วใส่ขวา มาครับบอลข้าง มาครับเป็นบอลที่ขึ้นมาจากเส้นข้าง โดนครับมาต่อ ไหลกลับมาจังหวะนี้ยังไงครับแม่คืนกลับมาแล้วใส่ขวาเจมแม่ แล้วออกหลังไปแล้วก็